เออเยี่ยมทำตลาดน้ำนะ
อ้าวแล้วเราไปขึ้นยังไงอ่ะ เราจะขึ้นยังไงอ่ะ
ทำตลาดน้ำสบายเลยนะ
ไม่ใช่เราจะไปยังไงนะ
ไปไหนนี่ไงนี่เราเดินล้อนี่เราไม่ได้ข้ามไปฝั่งโน้น
อ้าวแล้วถ้าจะขึ้นตรงนั้นไปยังไงอ่ะ
โอ้ยต้องเดินอ้อมไกลเลยนู่น
อ๋อ นี่ก็ดันนี้ไว้ โอ้เขาทำอย่างดีเลย
แล้วมีครุฑด้วย
นี่วัดลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับเพื่อนๆวันนี้มากับคุณหมอก็ มาดูบรรยากาศ ที่น้ำไม่ท่วมแล้วครับน้ำลงแล้ว
เอออากาศดีเว้ย
น้ำลงแล้วปลอดภัยแล้วครับเย็นสบายครับท่าน เย็นสบายเย็นสบาย นี่คือสะพานข้ามไปวัดหลวงพ่อเปิ่น ที่เราเลี้ยวมา
อืม
เห็นไหม
เย็นสบาย
สวยไหม
อากาศดีธรรมชาติดี
อากาศดีครับ เย็นเลย โอ้ เย็นชื่นใจ นี่ครับสองฝากฝั่งแม่น้ำนครชัยศรี ที่ว่ามีข่าวว่า น้ำขึ้น น้ำมาอย่างหนัก ตอนนี้น้ำก้อนนี้น้ำมวลนี้ก็ไปที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะ นี่ครับเพื่อนๆ โน่นละเห็นไกลๆนั่นนะครับ แม่น้ำนครชัยศรี ครับ มาภารกิจครับยันมืดเลย นี่เวลาประมาณ5 โมงจะ6 โมงแล้วครับ นี่เป็น สิ่งที่ เย็นครับเย็นสบายอากาศค่อนข้างเย็น อากาศค่อนข้างเย็นเลย มองหาที่นั่งอ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือวัดลานตากฟ้า เป็นวัดที่ โอ้ พระอาจารย์ดร.พระมหา พระอาจารย์สมบัติ อากาศดีครับ ปลาก็
เขาบอกนี่เลยบอกกันน้ำ